สวัสดีครับ Moto Story ครับ ผมนุ่นหนึ่ง Moto Story นะครับและวันนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่กับ Royal Enfield Super Meteor หกห้าศูนย์ ครับ
เอส ไอ เอ ตอบแทนลูกค้าสมาชิกพาเที่ยวมัลดีฟส์มูลค่ากว่า สาม ล้านบาท กับทริปท่องเที่ยวมัลดีฟส์สุด Exclusive สุขสนุกสดชื่นกับธรรมชาติ กินไม่อั้นพร้อมกิจกรรมอีกมากมาย เช่น กิจกรรมดำน้ำชมธรรมชาติใต้ท้องทะเล และชมปลากระเบน กับกิจกรรม Manta Snorkeling ดูความสวยงามใต้ท้องทะเล ผ่านเรือท้องกระจกกับกิจกรรม Semi Submarine และกิจกรรม Sunset Cruise ล่องเรือชมพระอาทิตย์ตก สุดโรแมนติก อีกทั้งยังมีกิจกรรมสุดพิเศษอื่นๆอีกมากมาย สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จัดหนักจัดเต็มยิ่งกว่าเดิมกับทริปสะสมแต้ม member ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พาลูกค้าเที่ยวทั้งยุโรป เอเชีย และภายในประเทศไทย รายละเอียดการสะสมแต้มตามข้อมูลที่ขึ้นข้างต้น จัดเต็มกว่าเดิมแน่นอน สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
สำหรับสเปคนะครับผมขอไม่เน้นเพราะมีหลายเจ้าหลายสื่อได้รีวิวกันไปเยอะแล้วนะครับก็จะมาเล่าสเปคคร่าวๆแล้วกันนะครับ สำหรับเจ้า Royal Enfield Super Meteor หกห้าศูนย์ คันนี้ เครื่องยนต์ Parallel Twin สี่จังหวะ ระบายความร้อนด้วยอากาศ มีขนาดเครื่องที่ หกร้อยสี่สิบแปด ซีซี สี่สิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสาม นิวตันเมตร เป็นระบบหัวฉีด มี หก เกียร์ มาดูช่วงล่างกันบ้างนะครับ โช้คอัพหน้านะครับ เป็นแบบหัวกลับ สี่สิบสาม มิลเลยนะ ถือว่าใหญ่มากๆนะครับ เบรกหน้าเป็นจานเดี่ยวขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังก็จะเป็นโช้คอัพคู่ครับ เบรกหลังนะครับอยู่ที่ สามร้อย มิลลิเมตร คันนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ด้วยนะครับ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลกรัม ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ด ลิตร Super Meteor หกห้าศูนย์ เนี่ยครับ ออกมาทั้งหมด สาม รุ่น สาม ราคา มี ห้า สีกับราคาสะเทือนตลาดเลยนะครับ เริ่มต้นที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท และตัวแต่งหรือตัวท็อปนะครับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท โคตรคุ้มเลยครับ ถ้าเทียบกับราคาแล้วก็ ซีซี ที่ได้ แชร์และนี่ครับ Royal Enfield Super Meteor หกห้าศูนย์ ที่ผมไปลองมาเมื่อวานทั้งวันนะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อต่อโอ้ไม่ใช่ต่อชั่วโมงนี่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรครับที่ไปขับมาเจอทุกอย่างนะฮะทั้งทางดำ ทางฝุ่นนะแล้วก็ทางขรุขระแล้วก็ฝนทุกอย่างครบ ครบในครบจบในวันเดียวเลยนะฮะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า feeling การขับขี่ของเจ้าคันนี้ครับ Super Meteor หกห้าศูนย์ เนี่ยที่ลุงสัมผัสมาเนี่ยมันมันเป็นยังไงนะคืออย่างแรกเลยลุงมี เขาเรียกว่าอะไรเราลุงอะไม่เคยขับเนี่ยแบรนด์ของเขาเลยครับ Royal Enfield เนี่ยไม่เคยขับมาก่อนเลย แม้แต่รุ่นเดียวนะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเชิญลุงมาขี่เลยนะฮะเราอะในใจเราก็คิดไปอยู่แล้วว่าแบบเฮ้ย มันจะเป็นยังไงว่ารถคลาสสิกเนี่ยคือลุงก็ไม่เคยขี่แล้วยิ่งเป็นสไตล์ของ ครุยเซอร์เนี่ยซึ่ง ครุยเซอร์ของรถคลาสสิกเนี่ยมันก็คือรถ touring ของเราเนี่ยที่พวกเราขี่กัน touring ทั่วไปนี่แหละครับแต่เนี่ยคือท่านั่งอะไรทุกอย่างก็จะจะไม่เหมือน touring ที่เราขับกัน ในปกติในทั่วไปแล้วกันอะไรประมาณนี้ตอนแรกเราก็ตั้งธงไว้แล้วว่าเฮ้ยมันจะขี่ยากไหมมันจะเป็นยังไงนะฮะคือตอนแรกคิดว่าแบบมันน่าจะ กระด้างหรือเปล่าหรือมันนี่มันจะแข็งไหมหรือมันจะขับยากไหมตอนแรกถือว่าเราเรารู้สึกว่ามันจะต้องมีอะไรที่เรารู้สึกจะต้องปรับตัวมากแน่นอนแต่พอมาขี่จริงๆเพื่อนๆอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ อย่างเดียวที่เราที่ที่ลุงรู้สึกว่าเราจะต้องปรับก็คือท่าเหยียบ คือปกติแล้ว พักเท้าเราจะอยู่ตรงนี้กันใช่ไหมอยู่ตรงเครื่องเนี่ยจะวางตรงนี้แล้วลุงว่าวบ่อยมากคือเวลาเหยียบอ่ะมันจะมาแบบเหมือนหาเนี่ยพอคล่อมมาปุ๊บเนี่ยหาอยู่นะมันอยู่ตรงไหนวะทีนี้มันมันคือเยื้องเยื้องมาข้างหน้านะครับเราต้องเยื้องเยื้องเท้ามาด้านหน้าเนี่ยคือที่เราที่เราต้องปรับตัวอย่างเดียวนอกนั้นนะครับบอกเลยว่าผิดคาดจริงๆผิดคาดอย่างที่เราคิดไว้เลยครับมันทุกอย่างมันผิดไปหมดคือพอได้ลองขี่จริงๆอ่ะมันนิ่มมาก
เงี้ย
ไม่ชินเลย
ใช่ใช่ใช่ forward ไงมัน forward forward ก็
นี่ครับขาเราจะต้องประมาณนี้
ใช่
ครับ
องศามันจะประมาณนี้แหละ นะแล้วก็เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเข้ามาอะไรเงี้ยเพราะเวลาที่เราขี่จริงๆมันมันจะมีลมอย่างที่บอกคือลมมันจะยกเท้าอย่างนี้เลย
อ๋อ
เราขี่เร็วๆนะ
ครับ
เออ
ด้วยความที่ผมนะครับไม่ใช่สายตรงรถคลาสสิกก็ต้องไปหาข้อมูลก่อนมาเจอตัวจริงโดยรถรุ่นนี้นะครับก็ได้รับคำชมมาจากสื่อหลายเจ้าผมก็เลยต้องมาลองขับขี่ด้วยตัวเองและหลังจากที่ผมได้ลองขับขี่ด้วยตัวเองก็พบว่าเกียร์หนึ่ง สอง สามสามารถถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจริงนะครับอัตราเร่งแซงเนี่ยเป็นที่พอใจช่วงล่างดีไม่แข็งไม่สะเทือนแถมแฮนด์เนี่ยไม่ได้สั่นอย่างที่คิดไว้ มันเลยทำให้การเดินทางไกลหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรในวันเดียวที่ผมไปทดสอบเนี่ยมันทำให้ผมไม่เหนื่อยเลยครับสนุกไปซะอีกนะครับอาจจะเป็นเพราะผมใหม่แล้วก็ตื่นเต้นในรถสายนี้ด้วยเลยครับ มีหลายคนนะครับบอกว่า top speed อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบ ผมมาลองแล้วยังไปได้อีกแต่เพราะสภาพการจราจรและเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เลยพอแค่นี้ก่อนครับ ลุงให้สามนอแล้วกัน ความนิ่มของมันก็คือเวลาเราเข้าเกียร์ มันนิ่มมากๆครับหนึ่งถึงหกเนี่ย คือมันนิ่มมากๆ ขี่ง่ายๆง่ายมากๆครับอันนี้ครับลองดูเกียร์หนึ่งนะดูผมจะเข้าเกียร์หนึ่งให้ดูนะครับ คือมันมันไม่ไม่มีกระชากไม่มีอะไรเลย นะดูนะเดี๋ยวผมจะเข้าเกียร์หนึ่งนะครับ เนี่ยเข้าละเกียร์หนึ่ง แล้วก็ไม่ต้องใส่คันเร่งนะครับค่อยๆปล่อย รถวิ่งละ นะครับไปแล้วครับรถไปแล้ว คือเวลาขี่อะครับมันก็ค่อนข้างนิ่ง การพลิกลงพลิกรถอะไรสบายมาก มันไม่ต้องแบบต้องปรับตัวอะไรมากมายเลยครับ มันมันทำได้หมดเลย อยากจะไปตรงไหน อยากจะพุ่งไปทางไหน มันก็ขับได้หมดเลยนะครับหนึบก็คือ หนึบก็คือบนถนนน่ะเนี่ยยางเขาให้มานี่ครับยางเดิมนะนี่ยางเดิมนะ แล้วยางเห็นว่าเป็นยางของอินเดียด้วย ยี่ห้อนี้ครับ ผมก็อ่านไม่ออกนะ บอกไว้ก่อนนะ เพราะว่านี่ก็เพิ่งได้ได้รถกันมาซีซีตะซีแอดเหรอ ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอไปหาข้อมูลอีกที คือเป็นยางของอินเดียเลย แล้วไม่น่าเชื่อครับ ปกติแล้วยางบางแบรนด์นะ เวลาเราเหยียบเส้นขาวอะฝนตกเนี้ย เราเหยียบเส้นขาวปั๊บบางทีมันลื่นมันแป๊ดอะพอมันแป๊ดแล้วเราจะจะเหวออะแต่เนี้ยนิ่งมาก หนึบมากนะครับ เพราะช่วงล่างเขาก็ทำมาดี ดูครับโช้คต้นเบ้อเร่อเลย นี่ข้างหลังนะ ถ้าดูข้างหน้า ข้างหน้าเป็นครั้งแรกที่เขาบอกว่าเขาทำมาเป็นโช้คหัวกลับเลยนะครับ นี่คือ Royal Enfield เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่เขาเรียกว่ามีอยู่ไม่กี่แบรนด์ครับที่เขา ผลิตรถแล้วก็ทำรถออกมาโดยที่ยัดเทคโนโลยีณปัจจุบันใส่เข้าไปในกรอบที่เขาวางไว้คือเขาจะต้องเป็นรถคลาสสิกเท่านั้นเนี่ยรูปทรงเขาจะเลยแบบคลาสสิกแบบนี้ โดยที่จะเอายัดเทคโนโลยีที่มีในปัจจุบันครับใส่เข้าไป มันก็เลยกลายเป็นว่า มันก็เลยมี เอ่อเขาเรียกอะไรเป็นกรอบของเขาอะ ทุกอย่างเครื่องยังดูใหญ่ๆเลยฮะมันจะดูใหญ่ๆเต็มๆนะครับส่วนด้านหน้าเขาก็ใส่เป็น แอล อี ดี มาแล้วนะครับปกติจะเป็นหลอดไส้ใช่ไหมเขาก็มีการผสมผสานนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ แอล อี ดี มาแล้วนะครับ หน้าปัดเขานะครับ ก็จะผสมผสานระหว่างเข็มนะฮะกับดิจิตอล นะครับ เข็มเนี่ยครับความความเร็วเขาอยู่ข้างบนนะครับ เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงกับไมล์ต่อชั่วโมงนะบนกับล่างนะครับ มีสีฟ้ากับสีขาวนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะบอก Eco Gear นะครับ บอกเวลานะอ่าแล้วก็มีแบบกิโลเมตรนะครับ ว่าขี่ไปเท่าไหร่ ฝั่งนี้จะเป็นเหมือนเป็น Google นะครับ ผมก็ยังไม่ได้เล่นแบบจริงจังนะ เพราะว่าเมื่อวานจับรถได้ก็เอาไปขี่เลยไป test กันอย่างเดียวนะ ต้องเล่นลึกไปไปกว่านี้นะครับ กุญแจก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ให้ดูกุญแจนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีชิปหรือเปล่านะ นะครับ ความเจ๋งต่อไปของรุ่นนี้ครับ นี่ที่ลุงชอบเลยนะ บอกเลยว่าชอบมากๆ คือมันเป็นก้านปัดแบบนี้แบบคลาสสิกเลยอ่ะ นี่ครับ เป็นแบบก้านปัดเท่อะเหมือนกล้องสมัยก่อนอ่ะแบบปัดไปปัดมาเนี่ย อย่างเท่อะ ฝั่งนี้จะเป็นไฟ นะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะไฟพาร์ทไฟเลี้ยวนะครับนี่โหเท่ดูถังหน่อยสินี่ก็เป็นกุญแจ เป็นกุญแจเปิดนะครับปกตินะครับโลโก้เขาจะเป็นประมาณนี้ครับโลโก้ โลโก้ความเฟี้ยว อ่าตัวนี้เป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นเหล็กหรือพลาสติกนะ อืมครับ ลวดลายเขาจะเป็นสีเขียวดำนี่ผมได้ได้ขับครับคือคันนี้เลยฮะ ท่อนะเห็นท่อไหมเอ่ยท่อเขาจะแบบ ปกติเขาจะเคยเห็นแต่แบบแหลมๆหรืออะไรเงี้ยเท่ๆนะแต่นี่เขาจะแบบว่าดูกลมๆนะครับเป็นทรงนี้นะ ดูข้างหลังจะ ดูแน่นๆตึบๆมากครับ ล้อหน้าเห็นเขาบอกว่าเป็นล้อหน้าสิบเก้านะฮะล้อหลังสิบหกนะ โหแบบแน่นมากๆนี่แหละที่ผมบอกประทับใจคือพอเราได้ขี่แล้วครับมันเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมบอกเลยว่าคุณต้องมาลองเองอยากให้ลองมากเลย Royal Enfield มัน มันลบทุกอย่างที่อยู่ในหัวของลุงไปเลยอะ คือเราไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันขี่ได้ขนาดนี้เลยมันดีขนาดนี้เลยวะเราก็เข้าใจว่าเฮ้ยมันจะต้องกระด้างแน่เลยวะเพราะว่าข้อจำกัดของของเขาค่อนข้างจะเยอะนะความรู้สึกลุงอะ พอได้ไปขี่จริงเออมันโอเคอะ รู้สึกเลยว่าแบบเออมันเป็นมิตรกับเราปรับตัวไม่ต้องเยอะนะครับเดี๋ยวลองมาดูแล้วกันว่าภาพที่ลุงแบบที่ว่าลุงปรับตัวเนี่ยปรับตัวยังไงนะมาดูว่ามันยากตรงไหนนะไม่ยากเลยนะครับขี่ได้ขี่ ขี่ดินขี่อะไรเงี้ยลุงก็ไปปัดเล่นอยู่นะฮะ กับทางแบบนี้ผมยังขี่ได้ไม่ว่าจะต้องเจอสภาพทางแบบไหนก็ไม่ต้องห่วงกันแล้วครับ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งผมบอกเลยว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่ง เอาง่ายๆผมจะพูดอยู่สองแบรนด์แบรนด์นี้เนี่ยนี่เป็นเป็นหนึ่งในสองแบรนด์ที่ผมรู้สึกว่า คือดูภายนอกไม่ได้เลย ต้องมาลองเองแล้วคุณจะรู้ว่าความแน่นความหนึบ ความนิ่มนวลของเขามันเป็นยังไงลบล้างทุกอย่างที่ผมรู้สึกเลยว่ามันจะต้องกระด้างมันจะต้องแข็งแน่นอนและมันอาจจะต้องขี่ยากแน่เออแต่เราสำหรับลุงที่แบบไม่เคยขี่ครุยเซอร์มาก่อนมันขี่ได้ ลองดูกันครับลองไปลองนะผมแนะนำต้องลองเพื่อนต้องลอง โอเควันนี้ไปก่อนแล้วกันครับพบกันใหม่คราวหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Moto Story ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ และสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาซื้อรถไปใช้รถมือสองราคาถูกออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์สามารถกรอกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ